สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่จ่าพันเมืองลับแลนะครับ เกี่ยวกับคลิปนี้เป็นรีโมทนะครับ ท่านใดที่ใช้รีโมทแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทแบบว่า ใช้กับรถยนต์ในการสตาร์ทหรือว่าปลดล็อก ประตูนะครับ ก็เมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ถ่านนะครับที่อยู่ในรีโมทเนี่ยมันก็จะเสื่อมแล้วก็หมดนะครับ ก็สำหรับจ่าโดนมาแล้วครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ก็เปลี่ยนแค่ ถ่านก้อนเดียวตกห้าร้อย หกร้อยบาทนะครับ ก็อยากจะมาบอกท่านผู้ชมถ้าใครใช้รุ่นนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลย แล้วก็วิธีการแกะง่ายมากไม่ต้องไปเสีย เงินให้เปลืองนะครับ สำหรับถ่านนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับไปซื้อแบบเป็นแผงนี้มาเลยครับ ถ้าเราไปซื้อในเซเว่นเนี่ยมันตกก้อนละห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นถ่าน Panasonic ของ ที่ไปซื้อมาเนี่ยไปเจอที่ตลาดนัดครับเนี่ยทั้งแผงเนี่ยหนึ่งร้อยบาทห้าก้อนก็ตกก้อนละยี่สิบบาทนะครับ ก็ ใช้งาน ได้นานครับสำหรับก้อนหนึ่งเนี่ยครับเราก็ไปซื้อมาเลยครับ ถ้าใครไม่มีก็ซื้อแถวตามเซเว่นได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นถ่านนี้ครับ ถ่าน Panasonic อย่างนี้อ่ะสำหรับขั้นตอน นะครับ แกะรีโมทรถยนต์ไม่ยากเลยครับเนี่ยครับสำหรับรีโมทแบบนี้นะครับเนี่ยด้านหลังจะมีปุ่มสวิตช์นี้ ที่ล็อกไว้เนี่ยครับตรงนี้เห็นไหมครับมันล็อกไว้เราก็ดันครับแล้วก็ดึงตรงนี้ออกนี่นะครับ เพียงแค่นี้นะครับดึงตัวนี้ออกมานะครับเสร็จแล้วด้านในตรงนี้จะมีตัว บากนะครับเราใช้เหรียญนะครับเหรียญบางๆเนี้ยเนี่ยครับเอาเข้าไปตรง รอยบากตรงนี้นะครับแค่บิดเนี่ยครับเนี่ยบิดเนี่ยปลดล็อกมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้ครับ ก็ด้านในก็จะมีนี่ครับ ถ่านรุ่นเดียวกันเลย นี่นะครับ เราซื้อมาเปลี่ยนเองได้เนี่ยครับสามโวลต์นะครับแล้วถ่านนาฬิกาเนี่ยนะฮะ เราก็เอาก้อนเก่าออกครับ เนี่ยแกะเอาก้อนเอาออกแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนก้อนใหม่ใส่เข้าไป เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยตะกี้มีไฟแวบขึ้นมาเลยครับเพราะถ่านก้อนเดิมหมดไปแล้วเนี่ยนะ เนี่ยครับก็ใส่ไปล็อกนี้สำหรับวิธีการใส่นะครับก็ปิดฝากลับมาเนี่ยนะครับ เนี่ย ฝากลับมาแล้วก็กดลงไปเนี่ยครับ เนี่ยกดลงไปแค่นี้ นะครับเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใส่ กุญแจเนี่ยครับเข้าไปตามร่องเดิม ใส่กุญแจเข้าไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่ เนี่ยแค่นี้นะครับเพียงแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับไม่ต้องไปเสียเงินไปเสียที่ศูนย์นะครับในราคาที่แพงก็ฝากเอามา แชร์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะยุคนี้ยุคลุงต้องประหยัดครับในสิ่งไหนประหยัดได้ก็ประหยัดก็เพียงแค่ซื้อถ่านมาไว้ก็อย่างนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่ใช้รีโมทรุ่นนี้ยังไงฝากช่วย นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันเมืองลับแลด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ